สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม ติอาโก้นะผม หรือติอาโก้นะฮะ มาของลิเวอร์พูลเวอร์ตัน 95 เวอร์ชันนี้มีดีที่เปิดบอลนะ เปิดบอลดีกว่าเวอร์ชันที่แล้วนะ แต่พวกการครองบอลการเลี้ยงบอลอาจจะลดลงมานิดนึง แต่เปิดบอลดีกว่านะครับผมนะฮะติอาโก้นะฮะ มานะผม ถนัดเท้าขวานะฮะ คนนี้ทางเกมรุก 82 นะฮะ บอลตรง 96 เลี้ยงบอล 98 บอลกับตัว 98 ส่งสั้น 97 เปิดบอล 95 คือดีขึ้นนะ 95 เนี่ย ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันที่แล้วนะ จบสกอร์ 80 ก็ผมความโค้ง 92 speed ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็มี balance 94 stamina 86 นะ ออกแนวพวกที่แบบเป็นตัวเชื่อมเกมซะมากกว่านะผม skill ก็จะมี double touch ฮะ มี flip flap มีหมุนตัว cut behind turn step on ball control นะฮะ มีตอกส้นนะผม เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องนะฮะ มีไซด์ก้อยแล้วก็ส่งสั้นได้ดีขึ้นนะผม สไตล์ก็จะเป็นพวกที่แบบ ต่อบอลเชื่อมเกม ถ้าส่วนใหญ่มีโยนยาวบ้างนะครับผมนะเอาง่ายคือเป็นตัวเชื่อมเกมแล้วกันนะเตียโก้ครับผมของลิเวอร์พูลนะฮะ มา จับลงเล่น Open Challenge เหมือนเดิม นะผม โอเค ไปผมลุยฮะ โอเคผมมา
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เกมแรกสำหรับนะผมเ ตียโก้ของ ลิเวอร์พูลนะฮะ
Doesn't get a whole lot better than this.
ติอาโก้มา
The conditions are utopian.
นะผม เป็นพวกสายครองบอล
The sky is blue
แล้วก็ ต่อบอลแล้วก็เชื่อม
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
เกมนะผม นะมีสองสั้นเปิดบอลที่แม่นยำแล้ว ก็ เลี้ยงบอลที่สุดโหดนะฮะไม่ใช่เลี้ยงแบบ
Truly, this is pristine,
ครองบอลแล้วมากับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างโหดนะ มา
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
แต่เรื่องจบสกอร์เนี่ยเกมรุกนี่ก็ไม่เท่า ไหร่นะทุกคน นะแต่สองสั้น เปิดบอลนี่เด่นแน่นอน นะ
They know it means so much,
มาที่
this most special of games.
เตียโก้ครับ ผมยกไปได้ไหมมามีเดบรอยวิ่งมา นะ
This desire to get back and help everyone out.
มาที่ติอาโก้ ฝากที่เดบรอยครับผมมาเดบรอย แทงมาติอาโก้ลูกนี้ยกไปฝั่งนู้นไซก้อยสวยๆมาเมสซี่ฮะ
Thiago out to the right, and it's Messi.
ฝากมาที่เดบรอยเดบรอยมาเมสซี่ยังได้อยู่ฮาคิมิมาล็อกมาฝั่งนี้โรนัลโดติอาโก้โอ้โห
And here's Thiago.
เนี่ย
Through.
มาที่ติอาโก้อีกครั้งครับ
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
ผม มาฝั่งนี้ก่อน โรเบร์ตสันนะ โรเบร์ตสัน มาที่คริสเตียโน มา ที่ติอาโก้
And here's Cristiano Ronaldo.
วนมา ฝากไปฝั่งนู้นแล้วก็เดบรอยแทงมาติอาโก้ยิง
Robertson. De Bruyne. Now it's Thiago.
เนี่ย มันก็ขึ้นสูงอยู่นะทุกคนนะเกมรุกก็พอได้อยู่นะ นะมา บุกต่อเนื่องครับผม
And it's Messi.
เมสซี่ฮะต่อเอ็มบัปเป้เดบรอย ครับผม
De Bruyne.
กลับมาก่อนฮะ มาที่โร นโด
Van Dijk drives it forward.
เตียโก้ ยกมาลูกนี้ค่อนข้าง
Thiago
แม่นเลยโดดเปิด
takes the low option.
ไม่ทัน ว่ะ
It's far too far and out of play.
เอาบอลลง ไม่สวยเท่า ไหร่นะ แต่คนเปิดนี่แม่นอยู่นะผมแต่โดบอลลงไม่สวยเท่าไหร่ว่ะเกมนี้ลูกนี้ มา โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
First 45 minutes are.
ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสัก เท่าไหร่นะแต่เปิดบอลก็แม่นนะสองสั้นเปิดบอลแม่นอยู่นะผมแอบมีเกมรุก
So neither team has broken through.
เล็กๆนะ
Interesting game up to now.
ผมมีเกมรุกขึ้นไปอยู่เล็กเล็กน้อยนะผมมีเกมรุกด้วยนิด
Still
นึงนะ
about for the first 45 minutes.
เตียโก้นะผมมา
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributes to a
ลูกนี้ต้องลองเปิดให้ป๊อปเป้แล้ว นะ ป๊อปเป้มา ยกมาลูกนี้ ได้ไหม
chronic case of impotence.
ค่อนข้างแม่นอยู่นะ ต้องจับจังหวะดีๆ
Engrossing half, but we're still where we started.
นะผม ฟานได เตียโก้ ฝั่งที่เรียบร้อยครับผม เตียโก้วิ่งขึ้นมาอย่างนี้
De Bruyne.
ปาดฝั่งนู้น ป๊อปเป้ไม่ล้ำโอ้โหล้ำหน้าเฉย
Back into the middle. Mbappe finds himself offside.
คือมันส่งสั้นเปิดบอลมันค่อนข้างโอเคนะ แหม ถึงตัวนะแต่แม่งล้ำหน้าไปก่อนนะ มาเตียโก้ครับผม
Thiago.
ฝากก่อนโรนโดแทงมาเตียโก้เอา
Very little to report from an attacking perspective.
บอลลงสวย
Jim, it's a cagey old game.
ยิงเองก็ได้
It's Thiago!
ไปไกลฮะว่าจบสกอร์เนี่ย
It's off target by quite a way.
ไม่มีอยู่แล้วนะ จบสกอร์แค่ 80นะแต่เวลาดึง
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
บอลอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างทำได้ ดีนะฮะ โอ เคผมจบเกมแรกฮะ
And that's that. Well, it looked 0-0 from a fair way out.
เกมนี้ยังไม่ค่อยมี ผลงานสักเท่าไหร่นะเตียโก้ผมแต่สองสั้นเปิดบอลนี่ดีอยู่แล้วเวลาดึงบอลรับบอลอย่างเงี้ยค่อนข้างที่แบบติด
Craft or guile or penetration largely untroubled.
skill เลยนะครับผม
Goalless. Your thoughts on today's game then, Jim?
เตีย โก้นะฮะโอ เค
Well, neither side could get over the line here.
ก็ได้ไป 6.5 ครับผมก็ไม่แย่นะ
Perhaps one team might be happier, but
ฮะ 6.5 ก็ไม่แย่สองสั้น เปิดบอลก็ค่อนข้างแม่น
on the final reckoning, it's always even and no complaints.
อยู่แล้วนะ ยืนคู่เดบรอยได้ค่อนข้างต่ำนะยืนค่อนข้าง ต่ำเตียโก้แม่งขึ้นสูงเฉยนะผมโอเค
That's it from us. Thanks very much, Jim.
ต่อ
It's a very good day to you from...
เกมที่ 2 นะไป โอเคผมมาต่อเกมที่2 นะผมสำหรับ
Well, we have the most perfect day for you.
เตียโก้นะฮะเกมแรกก็ถือว่าทำได้ ดีนะผม
A warm hello in every sense of the word.
สองสั้นเปิด บอลค่อนข้างโอเค นะ
The sun is out and football has
สายนี้ผมสายเชื่อมเกมอยู่แล้วนะ มา
a special place on this most idyllic of days.
เตี ยโก้นะผม มาครับผม ลูกนี้
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
ส่งมา แล้วก็
And it's De Bruyne.
มาที่เตียโก้เฮนโดวิ่งแล้วมาแต่อย่างนี้โอ้โหค่อน ข้าง
Thiago goes looking.
แรงไปหน่อยนะครับผม วิ่งไม่ทันนะฮะแต่มีช่องว่ะมีช่องให้แทงอยู่นะฮะ
Hector Bellerin. Dijk.
มาที่เรียบร้อยฮะ ฝากเตียโก้ครับผม เตียโก้มีเรียวาน ขอแล้วยกไปเลยลูกนี้
And it's Thiago. Thiago.
ยิงโอ้โห ยิงอย่างนั้นวะ
Lewandowski!
เปิดให้ค่อน ข้างสวยนะฮะ
Oh, just lacked a decent finish.
ลูกนี้ แม่นเลยแหละนะผมไอ้ทำไมยิงแป๊กอย่างนั้นนะครับผมโอเค มา โอเคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่ 2ฮะ
It's half-time. So neither team has broken through.
ก็ยังเหมือนเดิมนะคือสงสั้นเปิดบอลก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะผมแต่ก็ยังไม่มี
They want to try.
โอกาสที่จะ แบบ
Interesting game up to now.
ยิงหรือแอสซิสต์สักเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบ
Still goalless. Any opinion you'd like to express on the first half?
ยืนค่อนข้างต่ำ นะฮะไม่ได้ตัวรุกที่ แบบ
Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's
ขนาดนั้นนะฮะ ก็เป็น ตัว เชื่อมเกมซะส่วนใหญ่ เชื่อมเกมต่อบอลส่งสั้นเปิดบอล
much to criticise.
ประมาณนั้นนะ
But they've got to keep doing what they've been doing, and eventually they should find
ครับผม แค่แบบ เด่นๆเลยแบบเหมือนกอง หน้าก็ไม่ใช่ นะฮะ มาแ ต่ก็ถือว่าทำได้
a way to the back of the net.
ดีนะ ทำได้ดีนะ เปิดบอลแม่นนะ
Here's hoping for them.
ส่ง แม่นทุกครั้ง
So they head in no further forward.
ที่ส่งจริงๆนะ
The score here,
มาที่ เทียโก้ฝากมาคริสเตียโน
Thiago.
ดูปัดเข้ากลางครับผมเลวานฝากมาที่เทียโก้ครับผมเทียโก้ยกสวยๆเลวานน่าจะถึงนะ
Lewandowski. Thiago. Lewandowski. Cut out in the nick of time.
เชี่ย กองหลังมันดักดีนะเป๊ะมากนะผม มาที่เทียโก้ครับผม มาเดบรอยฮะ
Thiago.
ที่โรเบร์ตสันเลี้ยงไปก่อนมีเทียโก้วิ่งมา แล้วก็ยกไปเลยเล วานลูกนี้บอลลงได้ไหมโอ้โหไม่ทันว่ะ
Goes long.
เขาเปิดแม่นนะเปิดแม่นแต่ไม่ทันนะ เสียดายนะฮะ โอเคครับผมจบเกมที่ 2 นะฮะอยู่ที่
And that is it. The referee has seen enough.
1-0 นะผม ก็ถือว่ายังทำได้ดีนะสองสั้นเปิดบอลก็แม่น
What a game.
เหมือนเดิมนะครับผม
End to end, it flew by,
นะแต่จะให้เด่น แบบเด่นเหมือนกองหน้าก็
in the end,
ไม่ได้ใช่นะ
it came down to just the odd goal.
ต้อง เป็นกองกลางนะครับผมเตียโก้นะก็ได้6 นะครับผม
So a dramatic game decided in its very last moments.
6ไม่แย่นะ ถือว่าเป็นกองกลางที่ปกตินะถ้า6 เนี่ยนะผมว่ามันไม่
Well, this looked like it had a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
ได้เด่นขนาด นั้นนะ แต่ถ้าเทียบเรื่องสองสั้นเปิด บอลนี่ก็แม่นเลยนะ
They found a way to win it,
แม่นเลยนะ ผมแต่ถ้ากองหน้าต้องแบบ
and they can take great satisfaction from
เร็วๆหน่อย นะโอเค ต้องมีเกม3 แล้วนะผมนะต้องมีเกม3ไปครับผมลุยฮะ
never losing that focus. Reached the end.
โอเคผมมาต่อเกมที่ 3นะครับผมสำหรับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เตียโก้นะฮะก็ ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะ
It doesn't get a whole lot better than this.
สองสั้นเปิดบอลก็ถือว่าดีนะผมเรตติ้งแต่ละ
The conditions are utopian.
เกมก็ไม่ได้ตกนะก็อยู่สม่ำเสมอ
The sky is blue
ค่อนข้างสม่ำเสมอนะผมคน นี้
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มา เตีย โก้ครับผมรอดูวิ่ง ก่อนยกดูอีกครั้ง อย่างนี้
Truly, this is pristine,
ดูดเบียดแม่ นะ
and the
มาที่เตียโก้ครับผมเตียโก้ยกไปฝั่งนู้นเลยครับผมเมสซี่รออยู่แล้วฮะค่อนข้างแม่นนะครับผมเตียโก้นะฮะ
out to the right. Messi
ไทยมาที่โรนัลโดลูกนี้
pinged one through here. Ronaldo hits one! He's delivered all right! Listen, the big names earn their forward.
มาที่เดบรอยครับผมเด บรอยฝากเตียโก้ฮะเตียโก้มีคนวิ่งฝั่งนู้นโอ้โห
De Bruyne.
แม่มายังเปิดมาได้ครับผม
Helps available out wide.
อันซูฟาติกลับมาก่อนมาเตียโก้
And it's Thiago.
กูแทงมาเดบรอย เดบรอยยังทัน
De Bruyne.
เตะบอลไม่หลุดฮะ
Up.
มาที่เตียโก้
Thiago.
รายการมาเดบรอยเรามาเตียโก้อีกครั้งฝากโรนโดโดไปฝั่งนู้นมีเหล็กนิดหน่อยครับผม
It's the early goal here,
โอ้โหไม่นิดแล้ว
and it's 1-0.
เตียโก้ยกมาใส่ก้อยโรนโดโอ้ โหล้ำหน้าครับผม
Thiago with a long pass.
แม่ส่งผิดคนนะกาส่งไปฝั่ง นู้นนะ
Ronaldo is flagged offside.
มาที่เตียโก้ครับผมต่อซูฟาติฮะ มาเดบรอยมาโดเตียโก้เตียโก้แทงมาอันซูฟาติลูกนี้โอ้โหล้ำหน้าอีกแล้วฮะ
And here's Thiago. Offside, yes it is.
ดึงบอลลงแทงบอลสวยโอ้โหล้ำหน้าอีกแล้วไม่โคตรเบื่อล้ำหน้าเลยแม่งเล่นทีไรแม่งล้ำหน้าทุกทีเลยเนี่ยโอ้โหเป็นไรวะวันนี้วะ
De Bruyne.
มาที่เทียโก้ครับผมเทียโก้ฝากแล้วก็แทงมาฟาติโอ้โหฝั่งนู้นเทียโก้อย่างว่าง
De Bruyne. It's a
ลืมกดส่งไปฝั่งนู้นนะโอ้โหแต่ก็เชื่อมเกมได้ดีนะ
Two to the good!
แหม
They have breathed.
มา โอเคผมจบเกมครึ่ง แรกของเกมที่3นะ
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
ฝั่งนู้นขึ้นอย่างไวเมื่อกี้โอ้แต่มือ กดยิงไปเลยฮะแต่ก็ไม่เป็นไร
Views on the first half?
ถือ
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
ว่าเข้าครับผมเป็นตัว เชื่อมเกมไปฮะ
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
แม่ จะให้ยิงซะหน่อย แต่มา เตียโก้เกมนี้ค่อนข้างเด่น ไหมก็เหมือนเดิมอะ
repeat their first half success with
ผมว่า ยังเหมือนเดิมนะ
another show of strength?
ฟอร์มสม่ำเสมอ มาเตียโก้อีกครั้ง ยังได้อยู่ยังทันฮะ โรเบสันปัดมาฝั่งนี้เตียโก้แทงมาอันซูฟาติครับผมมา
Robertson. And it's Thiago. Here it comes.
ฟาติ กลับมาก่อนเตียโก้
Thiago.
เปิดโค้งโรนัลโด
Thiago delivers.
ยังไม่ถึงฮะ
And it's hoisted clear.
กลับมาฝั่งนี้ก่อน
Out towards the flank.
ฟาติ มาเตียโก้
Can't get the better of his opposite number.
โดนแย่งฮะ
Too long.
มาที่เตียโก้ครับผม เตียโก้ ยกไปฝั่งนู้นโรนัล โดครับผมโออันซูฟาติไม่ใช่โด
Hit long and direct. Come loose.
นึกว่าโดอยู่ฝั่งนี้ตอนแรกฮะไม่ใช่นะผม ดักสวยมา
Well, that's clearly not what he wanted to do.
ยังได้อยู่ แล้ว ก็
And it's Thiago.
ส่งมา แล้วก็แทงมา แล้วก็ปาดมาแล้วก็แทงมาที่โร
De Bruyne does have an assist to his name.
นัลโดลูกนี้สวยเรียบร้อยอยู่ข้างหน้า ว่ะล็อกบอล
He's left his man.
มาเตียโก้ลูกนี้โอ้โหจะยิงยังไงทีนี้
Chance to shoot.
มาขอลอง ยิง ยังได้อยู่ยังไม่เสียฮะโอ้โหเสียเลยโอ้โห ฝากที่อันซูฟาติ
Short. It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
มาที่โรเบอร์สัน มาที่ฟาติ ปาดมาที่เตียโก้ ยกไปฝั่งนู้นเมสซี่
Thiago goes up and over.
ไม่ทันนะ แหม โอ้แต่มันเหมือนกันนะเล่นมันนะเนี่ยมันกลับมาเตียโก้ไม่ถึงอะโอเคครับผม
And that is it.
จบเกมที่ 3อยู่ที่ 2-0นะผม
The referee has seen enough.
เกมนี้ก็ถามว่าเด่นไหม
Manager heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
เหมือนเดิมผมว่า ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่เป็นนักเตะที่แบบ
Will carry now his instructions to the wall.
เป็นตัวเชื่อมเกมซะมากกว่าแต่ให้เด่นเหมือนกองหน้ามันก็ไม่น่าใช่นะ
How do you look back on the game then, Jim?
ผม ว่าเตียโก้ก็เหมือนเดิมเห็นไหม
I think it's all about setting the right tone at the start of a match, and
ฟอร์มก็ยังอยู่ เหมือนเดิม 6.56 ประมาณ นี้นะฮะ
if you can back that up with an early goal, it just energizes everyone.
ก็ถือว่า ส่งสั้นเปิดบอลก็โอเคนะฮะ จะให้เด่นเหมือนกองหน้ามันก็ไม่ใช่นะเพราะว่า
Poor performance. I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
เป็นกองกลางไงจับยืนเกมรุก ก็ไม่น่าใช่เพราะว่าทำเกมรุกก็ไม่ได้ดีนะ ผม
Well, that's the lot for now.
ก็น่าจะเหมาะอยู่สำหรับเชื่อมเกมส่ง
Thanks to you, Jim,
สั้นเปิดบอลก็โอเคมากเลยนะครับผมสายนี้นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม
and goodbye.
GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.